Everybody just have a good time.
I can feel this.
And we gon' make you lose your mind.
Yeah.
We just wanna see you.
Shake that.
สวัสดีครับมาพบกับผมอีกนะครับ New Channel นะครับ วันนี้จะมาเอ่อมาอธิบายนะฮะ ก็คงแบบว่ามีคนสงสัยนะว่าทำไมช่วงนี้ไม่ได้ cast เอ่อ Gangstar เลยเพราะว่าเป็นงี้ฮะ What the ผมก็สงสัยนะฮะ ตอนแรกก็ โอ้โหนี่ ตอนแรกมีเกมเต็มเลย ก็นึกว่าความจำมันไม่เออว่าไม่ดีก็เลยลบลบลบไปเรื่อยทีนี้ปุ๊บนะมันน่าเสียดายที่หลังว่าลบทำไมวะ แต่ก็ไม่คิดจะโหลดกลับมาแล้วฮะ เพราะว่าก็คงจะเบื่อเบื่อแล้วแต่ผมพอผมเข้าไปดู เอาสงสัยแท้แล้วมันเปิดไม่ได้ นี่นะฮะ เข้ามาในตัวเกม อืมเล่นไม่ได้ไอ้สัตว์ เข้าไม่ได้ พอ พอเข้าแล้วเกมดีดออกเฉยเลย ลดดาวแล้วนะ อัปเดตแม่งอะไรแล้วแม่งเฮ้ยชิบหาย แก้ไขด่วนเข้าแล้วเด้งเน่าเลยอัปเดต อัปเดตแล้วเข้าเกมไม่ได้นี่ครับ ผมมีปัญหากับคุณเลยจริงๆหนุ่ม อัปเดตเล่นไม่ได้ไอ้ควย <laughs> เฮ้ยแต่มีคนให้ เฮ้ย มันแก้มเหลือไม่กี่ดาวเนี่ย เล่นไม่ได้แต่ให้สี่ดาว เข้าเกมไม่ได้ นะ ให้ห้าดาวเฉย ผมก็ต้องใส่ต้องเปลี่ยนดาวเขาละแก้ไข เอาไปหนึ่ง ไม่ชอบเลย เร็วๆดิเนี่ยก็ตอนนี้ก็ผมก็หาจะหาเกมเล่นอยู่นะแต่ว่าเกมนี้ก็เล่นแล้วน่าเบื่อ ถ้ามันแบบว่าควบคุมได้นะแบบว่าเกมเหมือนเกมเนี้ย ควบคุมได้อะไรเงี้ยผมว่ามันนะแต่ว่าเกมนี้มันแบบว่าอะไรอะ อ่า แมปมันเล็ก ลองติดตั้งดูไหม ยัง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 ไม่อยากเล่น ว่าทำไมเน็ตกูช้าจังวะ เข้าใหม่ดิ โอเคไม่ช้า นี่ก็ผมก็เคยเล่นอยู่นะ ผมเคยเล่นไปครั้งครั้งหนึ่งอะแบบว่าตอนนั้นไม่ได้ล็อกอินไง เล่นลงเวลแม่งบอกว่า เกือบร้อยอะ แล้วแม่งหน้าจอแท็บเล็ตแตกก็เลย ตอนแรกจะเอาไปซ่อมจะไปทำหน้าจอ แม่งเสือกเปลี่ยนเครื่องมาให้กูก็เลยนั่งเศร้า อะไรก็ไม่ได้เล่นหรอก อันนี้คล้ายๆกันนะ คล้ายๆกับเกมนั้นอะ ซิกกันอ่ะเออใช่ เกมนี้ก็น่าเล่นอยู่ผมก็เคยเล่นอยู่นะอันเนี้ย อันนี้เวลโคตรเยอะอ่ะ หกสิบกว่าแล้วมั้ง แล้วก็ลบไปเพราะเบื่อ ไม่มีอะไรมากครับวันนี้ก็มาระบายเฉยว่าแล้วก็มาบอกด้วยว่าทำไม แก๊งสตาร์ถึงเล่นไม่ได้ฮะช่วงนี้ผมก็เออ ไม่มีอะไรเล่นเลย เอก้าก็ไม่น่าเบื่อ ถ้ามีแบบว่ามีเกมใหม่ๆผมจะมาแจ้งอีกทีนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ ไปละโชคดี